สวัสดีทุกคนนะครับก็อยู่ผม BLACKอีเกิ้งเช่นเคยมาวันนี้เราดูเกม FIFA Online 4 กันนะครับหลังจากที่ผมไม่ได้ทำคลิป FIFA Online 4 แผน Manager นี้มาตั้งนานนะครับมาวันนี้ผมจะกลับมาทำใหม่นะครับทุกคน อันนี้พร้อมแล้วเนาะได้เน็ตมาใหม่เพราะว่าเน็ตมันไม่ดีครับก็เลยไม่ได้ทำเนาะมันหลุดบ่อยครับโอเคมาครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นแผน Full Team Man U นะครับอันนี้ลองทำดูเนาะก็โค้ชก็ใช้โอเลกุน่าโซชาครับอันนี้โค้ช Man U เลยครับ แล้วก็แผนที่ได้เอฟเฟกก็คือ 4-3-2-1 แล้วก็ 3-1-2-1-3 แล้วก็มี3มี 5-2-3 ด้วยนะครับ โอเคก็จะมี3แผนเนาะอันนี้ผมจะมาใช้เป็นแผนนี้เลยครับ 4-3-2-1 นะครับ โดยแผนนี้ผมจะมีกองหน้าตัวเดียวเนาะคือกินวูดครับกองหน้าผมจะเน้นกองหน้าตัวเล็กนะครับกองหน้าตัวเล็กเอาคล่องๆนะครับจังหวะพลิกแล้วก็ยิงเนาะไม่ต้องอาศัยพักบอลครับแผนนี้ไม่ต้องพักบอลเนาะ แล้วก็จะมี CAM 2 ตัวครับก็จะเป็นโรนัลโดกับบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับ ตามจริงโรนัลโดจับมาเล่นกองหน้าก็ได้เนาะ แล้วก็ส่วนแผงกองกลางผมจะใช้เป็น CDM นะครับทุกคนจะเน้นนักเตะที่รูปร่างสูงใหญ่นะก็จะมีพอพกบาเฟเรนี่แล้วก็สกอตแม็กโทมินีนะครับ เป็น CDM นะครับ แล้วก็แผงแบ็กโฟก็จะมีลูกชอครับแบ็กซ้ายวันวิสก้าแบ็กขวาส่วนเซนเตอร์แบ็ก2ตัวก็จะเป็น ริโอเฟอร์นันด์แล้วก็แฮร์รี่แม็กควายนะครับผู้รักษาประตูก็ เป็นเดวิดเดเกอานะครับเป็นไม่ FP น้อยครับถ้าคนมีตังก็ อัพนักเตะให้มันตันๆก็ได้เนาะ อันนี้เป็น full team Man U นะครับนักเตะส่วนใหญ่ก็เป็นบวก5นี่ครับก็แค่บวก5นะเดเกอาบวก1ด้วยซ้ำครับทุกคน โอเคเรามาดูที่ แท็กติกนักเตะกันบ้างนะครับ แท็กติกนักเตะกองหน้าครับผมจะใช้เป็น AR1 แล้วก็ SR1 ครับขึ้น3ลง1นะ ส่วน CAM 2ตัวผมก็จะขึ้น3ลง1ทั้ง2ตัวครับแท็กติกไม่ได้ใช้เนาะ ส่วน CDM 3ตัวครับผมจะปรับแค่ตัวกลางนะครับก็คือเฟเรนี่เนาะตัวนี้เป็น AR1 ครับจะไม่ให้มันดันสูงเนาะขึ้น1ลง3นะครับส่วน CDM ประกบข้าง2ตัวนี้ผมจะใช้เป็นขึ้น2ลง3นะครับแล้วก็ไม่มีแท็กติกเนาะ ส่วนแผงแบ็กโฟครับ แบ็ก2ข้างครับก็ขึ้น2ลง3ครับ ส่วนเซนเตอร์แบ็กก็ขึ้น1ลง3แค่นี้ครับ แล้วก็มาที่แท็กติกทีมกันเลย แท็กติกทีมนี้ผมจะใช้อยู่2แท็กติกนะครับก็คือแท็กติกแรกครับนี่ครับ35 35 50อิสระแล้วก็30 1 6 5อิสระ ส่วนการป้องกันก็อยู่ที่60 40 40คุมโซนนะครับ แล้วก็อีกแผนนึงครับถ้าแผนนี้เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมก็จะปรับมาใช้แผนนี้เนาะ แผนนี้นะครับ ความในเกมครับการเล่นก็คือ15 15 3 3นะครับอิสระ ส่วนตัวนี้ก็คือ25 1 5 5อิสระครับเกมลุกเนาะส่วนเกมป้องกันก็จะเป็น65 60 33กับดักล้ำหน้านะครับ ต่างกันชัดเจนครับ2แผนนี้เนาะ โอเคก็จะมีแผนนี้แล้วก็แผนนี้ครับที่ผมใช้ มาครับเริ่มต้นผมจะขอใช้แผนนี้ก่อนเนาะนี่เลยครับขอใช้แผนนี้ก่อนเลย ขอใช้แผน15 15 3 3เพราะว่าแผนนี้ปกติคนก็เล่นกันอยู่แล้วครับแผนนี้มันเป็นแผนมาตรฐานของ manager เลยเนาะ ไม่ว่าเราจะใช้แผนอะไรแล้วก็เล่นแท็กติกนี้อยู่แล้วครับ มาวันนี้ผมก็จะมารีวิวแท็กติกนี้เนาะจะดีแค่ไหนครับ15 15 3 3อิสระ25 1 5 5อิสระแล้วก็65 60 33กับดักล้ำหน้านะครับ ส่วนบทบาทนักเตะนี้ก็แล้วแต่เราจะปรับนะครับอันนี้ ขึ้นอยู่กับความชอบของบุคคลเนาะ ผมให้โรนลโดกัปตันแล้วก็ลูกตั้งเตะก็ให้บูโน่เหมาไปเลยเนาะ ไปเราไปดูในเกมกันเลยนะครับ มากันครับทุกคนอันนี้เราเจอกับ full team อะไรหรือเปล่าเนี่ย เขาจะออกเชิง full team มาดริดใช่ไหม ออกทางมาดริดครับนี่ครับมาดริด1 2 3 4 5ประมาณ5ตัวเนาะ แต่ของเขานักเตะบวก5กันหมดเลยนะนักเตะเก่งมากครับทีมเขามาดูทีมเราครับ นักเตะกระจอกก็ง่อยครับ มาแผนนี้ครับผมจะใช้แผนนี้นะ15 15 3 3อิสระแล้วก็25 1 5 5อิสระนะครับ ส่วนการป้องกันก็อยู่ที่65 60 33เนาะ โอเคมาดูครับ จะเป็นยังไงกันบ้างครับแผนนี้ ลองดูครับนี่ครับแบ็คเราดันสูงมากนะ ต่อบอลกันดีๆครับ บอลที่วันวิสก้าวันวิสก้า จากกระชากครับไม่ได้ครับอ้าวเสียตำแหน่งนะครับมีตัวซ้อนไหมนี่ครับสกอตแม็กโทมินีวิ่งมาซ้อนให้เนาะ โอเคยังลงเรียวอยู่นะครับ แผนนี้อย่าลืมครับว่าเราใช้เป็นกับดักล้ำหน้าเนาะถ้าหลุดแล้วคือหลุดเลยนะครับมันอาจจะดันสูงนิดนึงเนาะแผนนี้ ต้องเข้าใจนะครับ ต้องหาจังหวะจบสกอร์ให้คมๆครับทีมเรา นี่ครับเสียบอลแบบนี้ไม่ดีนะครับ โอเคมาดูกันต่อเนาะ การยืนตำแหน่งก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ว่าผมปรับเป็นCDM นะครับ CDM 3 ตัวเลย เกมรุกก็อาจจะขึ้นช้านิดนึงครับว่ากว่าที่ CDM มันจะขยับขึ้นมาเนาะ โอเคได้ไหมได้ไหมบูโน่ไม่มีตัวเติมครับว่าเราใช้กองหน้าตัวเดียวครับเกมนี้ บูโน่เจ็บเลยครับ ลุกเถอะลุกเถอะ แต่แผนนี้มันก็จะมีข้อเสียคือนักเตะมันจะค่อนข้างสับสนนิดนึงนะมันจะวิ่งชนกันครับวิ่งชนกันเยอะนะแผนนี้ ก็คือว่ามันจะ CM ครับมันจะว่า CM มันมี2ตัวมันจะออกค่อนข้างวิ่งชนเยอะหน่อย เอากินบูดจัดไรให้โรนลโดแต่กินบูดต้องได้บอลครับ กินบูดยิงไหมกินบูดตัดเข้ามากินบูดยิง ยังสกัดไม่ได้ครับ โอเคมาดูเกมรับกันบ้างครับ ต้องรอดูจังหวะจบสกอร์ว่าทีมเราจะเป็นยังไงเนาะ ฝั่งเขาโอ้ยเอ็มบัปเป้บวก5นี่มันทีมบ่อน้ำมันชัดๆครับ อ้าวอย่าให้หลุดแบบนี้ครับนี่ครับจังหวะหลุดแบบนี้เขายิงไกลเรียบร้อยเลยครับโอ้โหหน้าประตูเน้นๆครับ วิ่งตามไม่ทันครับ ซอนนะครับซอนฮึมิน ไม่ไหวครับ โอ้ยังไงครับเนี่ย ผมจะขอปรับให้บุกขึ้นนะ ปรับเพิ่มเกมบุกขึ้น1ขีดนะครับ โอ้ไปกระชากไม่ได้ครับมีคนมาซ้อนครับ โอเคปรับเพรสซิ่งขึ้นสูงขึ้นนะครับ2ขีดแล้ว ให้นักเตะดันสูงครับแผนนี้ โอเคยังไง วิ่งมากระชากโอเคดาริบินได้ครับ นี้นักเตะผมก็จะปรับนะตัวไหนฟิตก็จะเอาลงครับตัวไหนไม่ฟิตก็ไปครับเอาบูโน่กระชากแล้วครับ ข้างในเปิดมามีโรนโดอยู่โรนโดยิงเลยครับโอ้โหยิงไปไหนครับเนี่ย ไม่จับบอลลงก่อนครับโรนโด น่าเสียดายมากครับดูครับ ยิงเลยครับแกไม่จับบอลลงก่อนเนาะ โอเคไม่เป็นไรครับ จังหวะนี้ เกมรับเราต้องตั้งรับดีๆนะครับไม่งั้นหลุดแหลกเลยนะ วูวานวิสก้าจิ้มไม่ได้ครับ เหมือนจะได้แต่ก็ไม่ได้เนาะ จังหวะเกมรับ แม็กไวนี่ไม่มีตัวเก็บบอลเลย อุ้ยจะปล่อยอย่างนี้สิครับมันจะยิงไกลแล้วนะ โอเคครับมันส่งผิดครับ ทีมเราก็เล่นสั้นเหมือนกันนะครับทุกคน พูดเล่นสั้นปุ๊บโดนบอลเลยครับ มาที่กินวูด ให้บูโน่ไม่ได้แทงให้เฟรนี่ครับ บูโน่เฟรนันเดสบูโน่ให้เฟรนี่เฟรนี่ยิงไหมเฟรนี่ตัดเข้ามาเฟรนี่ยิงจังหวะนี้ยังไปติดครับ ถ้าเป็นกองกลางตัวดีๆนี่อาจจะเข้าก็ได้นะครับ นี่ครับยิงฉลับปลายเท้านิดนึงครับ น่าจะเป็นวารานนะครับเมื่อกี้ เอาหน่อยครับเปิดมาแต่กินวูดนะ กินวูดมันลูกกลางอากาศนี้ไม่แน่นอนแล้วครับ ยังไงเนี่ย มาให้ดาริบิน ไม่ได้ครับอุ้ยยังได้โอเค ให้สกอตไมโทมเนี่ยยิงเลยครับติดอีกแล้วครับ ช่วงนี้ก็บุกหนักมากครับทีมเรา นักเตะเรายืนค่อนข้าง ไม่ดีเท่าไหร่ผมมองแบบนี้เนาะ เอาบูโน่โอเคยังได้บอลอยู่ อย่าส่งกับหลังเรียบร้อยเลยส่งกับหลังแบบนี้ โอเคเริ่มต้นครึ่งหลังใหม่ครับ มาลองดูดิ ทีมเขานี้ไม่ค่อยดันสูงครับเห็นไหมครับกองหลังเขาห้อยต่ำมาก ตัดได้ไหมตัดได้นะครับบอลที่กินวูดให้พอกบา บูโน่เจอโอ้โหวานไดชนทีเดียวบูโน่กระเด็นเลยครับ กินยากครับกินฟานไดเนี่ย โอเคเห็นไหมครับจังหวะตัดบอลของกองกลางเราก็ทำได้ดีนะว่านักเตะมันตัวใหญ่ครับ สกอตต์แมคโทมินี ขึ้นเกมยากมากครับเขาน่าจะลงไปแพ็คแล้วเนาะ อุ้ยฟาวไหมฟาวครับทุกคนนึกว่าจะไม่ฟาวให้ซะละ ยังไงเอ่ย วานวิสก้าจากกระชากแต่กระชากไม่ได้ไม่ผ่านนะเอาจิ้มบอลได้จิ้มบอลได้ นิดเดียวครับ เหนื่อยแล้วครับวานวิสก้าจะวิ่งลงทันหรือเปล่าเนี่ย โอเคจะมาสกัดมาได้ครับ แผนนี้ถ้ามีแบ็กสำรองดีๆก็สามารถใช้งานได้นะว่าแผนนี้มันจะเน้นขึ้นทางแบ็กครับ เพราะว่ามันไม่มีปีกนะครับทุกคน โอ้โหยังเสียบอลโอเคยังจิ้มมาได้ บอลที่กินวูด ให้บูโน่ไปที่กินวูดกินวูดยิงไหม กินวูดยิงด้วยซ้ายลูกนี้เรียบร้อยโอ้โหเห็นไหมครับซ้ายตรงไส้เมสันกินวูด เรียบร้อยครับตีเสมอไปแล้วครับ1-1แต่หน้าตามึงนี่โอ้โหเมื่อไหร่จะปรับให้เนี่ยฟีฟ่า หน้าตาอย่างกับกะโหลกกะลาครับหน้าตาเมสันกินวูด ทั้งฟีฟ่าภาคหลักภาครองหน้าตาก็ยังไม่แก้นะ ดูครับ ยิงลูกนี้ไม่ได้ครับ นี่ครับหน้าตามันกับฟีฟ่าภาคหลักเลยครับ ดูอะไรครับเนี่ย แต่เวลาเราแต่งทำไมกินวูดมันหน้าตาเหมือนจริงอยู่นะอันนี้เดี๋ยวน่าจะเกมบั๊กหรือเปล่าอันนี้ต้องเดี๋ยวผมจะไปดูให้เนาะ ทำไมเครื่องผมกินบูดหน้าตาแบบนี้วะ โอเคยังไง โอ้หลุดกระชากแล้วดันลี่บินวิ่งทันหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยโดนกระชากครับ เอาแล้วไง เอ็มบัปเป้เรียบร้อยโอ้ย ไม่ทันครับโรนัลโดเรียบร้อยเลย อะไรครับเนี่ย ดาริบินเอาอิมพาเพ่มาอยู่ครับบวก5เนาะ โหดอยู่แล้วครับ ดูนักเตะทีมเขาเดี๋ยวครับ stat โอ้บูทดังจังเลย ถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนตัวนะ เราต้องเปลี่ยนตัวครับ ผมจะเปลี่ยนตัวเอาโรนัลโดออกนะครับเอาโรนัลโดออกเอา ไลอันกิกอยู่ไหนไลอันกิกลงมาแทนนะครับ แบบนี้เนาะ บอลที่บูโน่ เปิดมาโรนัลโดได้หม่งอูไม่ได้ครับ2-1แล้ว โอเคตัดบอลได้ครับ สวยๆ โรนัลโด ไม่ส่งนะบูโน่เฟอร์นันเดสยิงโอ้โหยิงคมมากครับจังหวะนี้ เอาละครับมันสิครับแบบนี้ครับ2-2ครับทุกคน ใครบอกว่าแผน Man U เล่นไม่ได้ครับมันก็เล่นได้อยู่นะอันนี้ผมขอเรียกว่าแผนพีระมิดก็แล้วกันเนาะเรียกง่ายๆครับ ว่ารูปร่างหน้าตาแท็กติกมันเหมือนกับพีระมิดเลยครับเหมือนกับสามเหลี่ยมเนาะ นี่ครับซัดด้วยขวาเต็มข้อครับโอ้โห ประตูเขาไม่ทันครับ โอเค 2-2 แล้วนะ
Substitution going on the field is
แล้วก็ผมจะเปลี่ยนอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือเอา
number 16, Ryan Giggs.
แบ็กออกนอกวานวิสก้าออกครับวานวิสก้าแล้วก็เอาเป็นวาเลนเซียลงมาแทนนะ โอเค เปลี่ยนประมาณนี้เลย เปลี่ยนถูกไหมวะ เปลี่ยนถูกอยู่เนาะแต่วาเลนเซียหน้าตาทำไมเป็นแบบนี้เนี่ยตกใจหมดเลย นี่ครับเฟรนนี่ตัดบอลได้แล้วแลนกิ๊กลงมาใหม่ครับ โดนชนครับบาลานมันแข็งครับ เฮ้ยวานวิสก้าจะหลุดตำแหน่งครับ กิ๊กพึ่งลงมาใหม่นะครับ กระชากไม่ได้ครับโอ้โห ฝั่งนู้นทำไมแข็งจังครับ อันนี้สูงบวก5หรือเปล่าครับ ดาริบินหลุดตำแหน่งแล้วครับเอาแล้วไง ห้ามโดนยกมาฝั่งนี้นะครับ จังหวะเขาส่งเข้ามาครับนี่ครับดูครับดาริบินอู้ดีครับที่ลงมาทัน โอเค
Substitution in progress. Going on now is
เปลี่ยนตัวไปแล้วนะครับ
number 25.
เอาตัวที่สดลงมาแทนบ้างเนาะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงจะไหวหรือเปล่าเพราะว่า โอเคกันได้ไม่ฟาวใช่ไหมครับ โอ้หัวยาวขึ้นมาเลย ยังไงดาริบินโอเคได้บอลครับให้พอกว่า ยกมาให้กินวูด แต่กิกได้บอลแล้วครับวาเลนเซียเพิ่งลงมาใหม่นะครับ ไม่ได้แทงอ้าวแทงให้เลนกิ๊กเลนกิ๊กมาแล้วอย่ากระชากนะเลนกิ๊กเลนกิ๊ก เลนกิ๊กปั่นจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ3-2อุ้ยมาแล้ว ไลแอนกิ๊กครับ ลงมาใหม่ครับ จังหวะแทงทะลุช่องครับ โอ้โหนาทีที่89ดูครับบูโน่จิ้มไปเลยครับไปแล้วครับไลแอนกีครับ ปั่นด้วยซ้ายอย่างนี้ก็ไม่เหลือครับ หูโดนนำก่อนไม่ใช่ปัญหาครับโดนนำก่อน2รอบนะครับของเรา นี่ครับไลแอนกีครับ ลงมาแทนคริสเตียโนโรนัลโดเนาะ อุ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยรับครับงั้นเราต้องปรับแผนออกมาเป็นรับแล้วเนาะ
And the goal scorer for Manchester United in the 90th minute,
แผนกำแพงรถบัสเลยครับ
number 16, Ryan Giggs. 3 minutes.
มากำแพงรถบัสลงมาสิครับ จะไปดันสูงครับ โอ้โห หวาดเสียวครับ หวาดเสียวจังหวะนี้ยกมาโอเคเด็กอาได้บอลครับ น่าจะหมดแล้วเนาะ โอเคครับเรียบร้อยครับทุกคน โอ้โหเราชนะไปได้ครับพลิกกลับมาชนะได้นะ3-2ครับ อูมันมากครับแผนนี้ครับตัวสำรองทีเด็ดจริงๆครับ นี่ครับไลแอนกีครับเอ็มบัปเป้เล่นดีมากครับเกมนี้ แต่ว่าเจอทีเด็ดของเราครับไม่ไหวครับฝั่งนู้นเนาะ แผนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะเดี๋ยวจะไปสรุปแผนการเล่นนะครับทุกคน โอเคมาดูก่อนครับนี่ครับ3-2ครับ ก็ซองฮึมินครับยิงลูกแรกเนาะ แล้วก็เป็นกินวูดครับตีเสมอแล้วก็มาที่โรนลโดครับมายิงครับให้ฝั่งเขาขึ้นนำอีก 2-1 นะ แล้วก็เป็นบูโน่เฟอร์นันเดสครับอูซัดเต็มข้อครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยแรงกิกครับนาทีที่90ครับ อูยิงดีมากๆครับ เรามาดูตัวนี้ครับ การครองบอลนี้ฝั่งเขาทำดีกว่าเนาะ แต่โอกาสยิงฝั่งเราครับทุกคนดูครับยิง7ครั้งครับเข้ากรอบ5ครั้งแล้วก็ได้มา3ประตูเนาะ โอกาสการยิงของเราดีกว่านะครับ โอเค มาดูครับสถิติดูตัวนี้จะชัดกว่าเนาะ เห็นไหมการยิงของเราถ้านักเตะคมๆนี้เราน่าจะได้ประตูเยอะกว่านี้นะครับ ก็ยิง7เข้ากรอบ5การครองบอลนี้น้อยกว่านิดนึงเนาะ แต่เปอร์เซ็นต์การส่งบอลสำเร็จนี่ของเราแม่นกว่านะครับ เปอร์เซ็นต์การส่งบอลสำเร็จนี่ของเขาจะแม่นกว่าเนาะ ทุกอย่างนี่เขาแม่นกว่าหมดเลยครับของบอลแต่ว่าเราได้เตะมุมครับ เข้าปะทะ10ครั้งนะครับของเรา แล้วก็ฟานี่เขา1ครั้งเนาะ ก็หมดแล้วครับทุกคนมาดูผู้เล่น MVP ใครครับนี่ครับบูโน่เฟรนเดสครับ 8.8 โอ้โห MVP ไปเลยครับ ก็สรุปง่ายๆครับทุกคนแผนนี้ก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่คนจะปรับใช้เนาะ บางคนอาจจะปรับลูกชอนะครับเอาลูกชอก็ได้ครับว่า FP มันเหลือเนาะ อย่างเช่นผมเกมที่ผมก็ปรับเป็นดาริปินลงมาแทนนะ แล้วก็วานวิสก้าบางทีถ้ามันเหนื่อยครับผมก็จะปรับเอาวาเลนเซียขึ้นไปแทนนะครับ ก็จะปรับสับเปลี่ยนกันครับให้มีตัวสำรองแบ็กสองข้างนี้ก็ค่อนข้างโอเคแล้ว ส่วนสำคัญคือแบ็กสองข้างแล้วก็ CM 2 ตัวนี้ครับ อันนี้สำคัญมากนะในตัวสำรองครับถ้าจะใช้งานก็ต้องมีตุนไว้ด้วยเนาะ แบ็กสองข้างแล้วก็ CM 2 ตัวแบบนี้โอเคเนาะ ก็แผนนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับทุกคนก็ หากใครจะลองเอาปรับใช้ก็ปรับใช้ได้นะอันนี้เป็นแผน Manchester United เลย full team นะครับโค้ชก็โอเลกุน่าโซชานะครับแผน 4-3-2-1 นะครับ โอเคแผนพีระมิดของเรานั่นเองมาวันนี้ก็เอามาแนะนำประมาณนี้ครับสำหรับคนที่อยากใช้ก็เอาไปปรับลองใช้กับแผนตัวเองดูนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาก่อนไปแล้วครับบ๊ายบายขอบคุณครับเอาไว้เจอกันไปละ